สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมายมากับทีมงาน Auction House วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนาฬิกาหน้าปัดสีน้ำเงินกันค่ะ รู้ไหมคะ นาฬิกาหน้าปัดสีน้ำเงินเนี่ยมีความพิเศษที่จะทำให้วันของคุณเนี่ยพิเศษกว่าทุกๆวันเลย ซึ่งวันนี้มายเลือกมาทั้งหมด 10 เรือนด้วยกันค่ะ จะมีเรือนไหนมาดูกันเลยค่ะ โดยปกตินะคะ เวลาที่คุณผู้ชายเลือกนาฬิกาเนี่ยก็จะไปกับหน้าปัดนาฬิกาสีขาวหรือว่าสีดำแต่จริงๆแล้วรู้ไหมคะว่าหน้าปัดสีน้ำเงินเนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแตกต่างออกไปได้ ซึ่งวันนี้นะคะเราเลยจะมาแนะนำนาฬิกาหน้าปัดสีน้ำเงินกัน มาเริ่มที่ Panerai Luminor ตัวนี้นะคะถือว่าเป็น comeback design เลย ซึ่งรุ่นนี้เพิ่งออกมาเมื่อกลางปี 2020 ก็คือมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ Panerai เขาจะมีการฉีกดีไซน์ออกไป แต่รุ่นนี้ก็คือสะท้อนเอกลักษณ์ของ Panerai กลับมาแบบล้วนๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Sandwich Plate เองที่ทำให้พรายน้ำเนี่ยมีความสว่าง หรือว่าตัว Crown Guard ที่เป็นดีไซน์เอกลักษณ์ของ Panerai ตัวนี้นะคะมันก็จะให้แบบลุคแบบเท่ๆ ลุยๆ ซึ่งตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยหน้าปัดมันจะมีทั้งหมด 3 สี สีดำ สีขาว แล้วก็สีน้ำเงิน โดยสีน้ำเงินเนี่ยค่ะจะมีความพิเศษก็คือจะเป็นเฉด deep blue มันจะทำให้รู้สึกแบบมีความสุขุม แล้วก็ไม่ได้แบบ flashy จนเกินไปอะไรเงี้ย โดยส่วนของราคานะคะ มือหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 250,000 ส่วนมือสองก็จะอยู่ที่ 230,000 ค่ะ มาต่อกันที่ Grand Seiko ค่ะ ตัวนี้นะคะถูกออกแบบมาเพื่อฉลองครบรอบ 20 ปีของ High Beat Grand Seiko ซึ่งเทคโนโลยี High Beat เนี่ยนะคะก็จะทำให้เข็มวินาทีเนี่ยมันเดินค่อนข้าง smooth มากเลย ก็คือเป็นจุดเด่นของ Grand Seiko เลย ตัวนี้นะคะความโดดเด่นเนี่ยอยู่ที่หน้าปัดค่ะ คือตัวหน้าปัดเนี่ยจะเป็นโมเสกแล้วก็มี texture มีลวดลายที่น่าสนใจมาก ใน 10 เรือนนี้คือให้ตัวนี้เป็นแบบตัวท็อปตัวหนึ่งเลยที่มีความน่าสนใจมากในส่วนของหน้าปัด ตัวนี้นะคะตัวโมเสกไม่ใช่โมเสกธรรมดานะ มันเป็น spiral mosaic แล้วในโมเสกนั้นเนี่ยก็จะมีการแกะสลักตัว G แล้วก็ตัว S ก็คือ Grand Seiko นั่นเอง รุ่นนี้ค่ะ ออกแบบมาเป็น limited edition ด้วยนะ ก็คือมีทั้งหมดแค่ 1,500 เรือนเท่านั้นเลย แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่น แต่หมายว่าแบบตัวคุณภาพแล้วก็ตัวแบบฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็คือเทียบกับ top tier Swiss Made ตัวราคาเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 190,000สำหรับมือ 1 ส่วนมือ2เนี่ยค่ะ ราคาก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงอยู่ที่ประมาณ 200,000 เท่านั้น ก็คือถือว่าด้วยราคานี้กับทุกๆอย่างที่พูดไปเนี่ยถือว่าเป็นอีกเรือนหนึ่งเลยที่คุ้มค่าแล้วก็น่าสนใจมากๆ เรือนที่ 3 นะคะ Omega Speedmaster ที่ออกมาในปี 2016 คืออย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่า Speedmaster เนี่ยก็จะได้ฉายาเป็น Moonwatch อยู่แล้ว ซึ่ง Moonwatch เรือนนี้มันมีความพิเศษคือมันมี Moon Phase ด้วย โดยตัวนี้ค่ะใน Moon Phase ของมันเนี่ยก็จะมีความพิเศษยิ่งขึ้นไปอีก คือถ้าสังเกตดีๆนะ ในดวงจันทร์ที่อยู่ตรง Moon Phase เนี่ยก็จะมีรอยเท้าเล็กๆค่ะ เป็น detail ของบัสอัลดรินก็คือเขาเป็นมนุษย์คนที่ 2 ที่ไปเหยียบบนดวงจันทร์ ก็ถือว่าเป็น detail เล็กๆที่น่าสนใจที่ทางโอเมก้าได้หยิบมาทำเป็นแบบลูกเล่นสำหรับเรือนนี้เนาะส่วนตัวดีไซน์เนี่ยค่ะ มันจะมีความแต้มแดงนิดหนึ่ง คือทำให้ลุคของมันเนี่ยมันไม่ใช่สีหน้าปัดแบบสีน้ำเงินที่แบบ plain ไปทั้งหมด มันจะมีความโฉบเฉี่ยว แล้วก็จะมีความสปอร์ตขึ้น ก็จะสปอร์ตขึ้นกว่าแบบ 2 ตัวแรกที่เราพูดกันไปนะคะ ส่วนตัวราคาเนี่ยค่ะ มือ1เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 350,000 ส่วนมือ2เนี่ยค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ 240,000 ค่ะ มาต่อที่เรือนถัดไปนะคะ jlc Reverso Tribute Duoface ค่ะ คือตัวนี้นะคะเขายกดีไซน์เมื่อสมัยแบบ 1930 ที่ขายดีแล้วก็ดู timeless มากๆเนี่ย เอามาดีไซน์ไว้ในเรือนนี้เลย ก็คือจะมีหน้าปัด 2 หน้านะคะ ก็จะด้านหนึ่งเนี่ยก็จะให้ลุควินเทจหน่อยเป็นหน้าปัดสีน้ำเงิน ส่วนอีกด้านเนี่ยก็จะเป็นหน้าปัดสีขาว ก็จะดู modern ขึ้นนิดนึงเนาะด้วยตัวสายของมันนะมันสามารถแบบสลับแล้วก็เปลี่ยนง่ายมาก เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณอยากที่จะแบบหน้าปัดสีน้ำเงิน หรือหน้าปัดสีขาวก็สามารถเปลี่ยนสีสายให้เข้ากับแบบ feel ของคุณวันนั้นได้เลย ส่วนตัวความพิเศษของ Shade of Blue ตัวนี้เนี่ยค่ะ มันจะมีความน้ำเงินแบบอมม่วง คือเฉดของมันเนี่ยมันจะกระทบกับแสงแล้วก็ให้เฉดที่แตกต่างกัน ตั้งแต่เฉดสีน้ำเงินไปจนถึงเฉดน้ำเงินอมม่วงเลย ก็ถือว่าเป็น Shade of Blue ที่น่าสนใจมากๆสำหรับเรือนนี้ ส่วน Look and Feel ของมันเนี่ยค่ะ มันจะมีความเรียบหรูแล้วก็ดูแบบ timeless classic นิดนึงก็สไตล์แบบเนี้ยบๆแบบ JLC เลย ด้วยตัวราคานะคะก็จะมือหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 330,000 บาท ส่วนมือสองเนี่ยค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ 280,000 ค่ะ แฟนๆ Rolex ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ เราจะมาต่อกันที่ Rolex อีก 2 เรือนค่ะ เริ่มต้นที่ Rolex Datejust ตัว Datejust นะคะ คือมันเป็นคลาสสิก Rolex เนาะ คือถ้านึกถึง Rolex หลับตาก็เรือนนี้ก็จะเป็นภาพที่หลายๆ คนเป็นภาพจำเลย ตัวนี้เนี่ยมันเป็น everyday watch อย่างที่ไมค์เคยพูดไปใน EP ที่แล้วว่ามันเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้าง match ง่าย แล้วก็ใส่ง่ายมาก ไม่ว่าจะลุค casual ลุคสุภาพก็คือเป็นนาฬิกาที่ใส่ได้หมดเนาะ ก็ตัวนี้ค่ะ นาฬิกาหน้าปัดสีน้ำเงินตัวนี้ที่เลือกมาเป็น ref ที่เจาะจงนะ Auction House อย่าลืม ขึ้น ref ให้ด้วยนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ย ref นี้ที่เลือกมาพิเศษ เพราะว่ามันเป็นหน้าปัดสีน้ำเงินที่ match กับ steel คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น Datejust แล้วเป็นหน้าปัดสีน้ำเงินมันก็จะมาพร้อมกับตัวเพชรหรือว่าตัวทอง ซึ่งมายคิดว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเรียบแล้วก็ match ง่ายสักเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นหน้าปัดสีน้ำเงิน แล้วก็เป็น steel รุ่นนี้ ref นี้เนี่ยก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ความโดดเด่นของหน้าปัดอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันมี sunray finish ก็คือมันเวลามันกระทบแสงเนี่ยมันก็จะให้แสงและเงาที่ต่างออกไปในแต่ละมุม ก็ถือว่าเป็นตัว Datejust ที่มีหน้าปัดสีน้ำเงินที่น่าสนใจมาก ส่วนตัวราคาเนี่ยค่ะมือหนึ่งเนี่ยค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ 330,000 ส่วนมือสองเนี่ยค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ 290,000 ค่ะ มาต่อกันที่ Rolex เรือนที่ 2 นะคะ ก็คือ Rolex Daytona นั่นเอง ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Sport Luxury Watch อย่างที่ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกัน แต่เรือนแล้วก็รุ่นที่เลือกมาวันนี้เนี่ยค่ะ ก็จะมีความพิเศษหนึ่งเลยเนี่ย ก็คือตัว material หรือวัสดุของมันเป็น all white gold คือปกติอะค่ะเวลาเรานึกถึง Daytona เราก็จะนึกถึงขอบ bezel ceramic แบบ ขอบสีดำหน้าปัดสีขาว แต่ตัวนี้ค่ะ ตัวขอบ bezel ก็จะเป็นตัว white gold ด้วย ใส่แล้วก็จะรู้สึกหนักแบบให้ความรู้สึกของทองนิดนึง นอกจากนี้นะคะ ตัวหน้าปัดเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหน้าปัดสีน้ำเงิน แล้วก็มี sub dial เป็นแต้มสีแดง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตขึ้นมากกว่า Daytona ทั่วไปนิดนึงเนาะ ส่วน shade of blue ของตัวนี้จะเป็นโทนสีน้ำเงินที่ค่อนข้างคล้ายกับตัว Datejust แล้วก็มี Sunray Finish เหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น Daytona มันก็จะให้ความรู้สึก Luxury ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะ ก็ส่วนตัวราคาค่ะ ตัวมือหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่1ล้าน3ส่วนมือ2เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 980,000 ค่ะ เปลี่ยน feel จาก Rolex มาเป็น Independent Watchmaker อย่าง FP Journe กันบ้างนะคะ FP Journe หรือ François Paul Journe ก็เรียกว่า FP Journe แล้วกันนะคะ คือความที่เป็น Independent Watchmaker อะหมายว่ามันมีเอกลักษณ์แบบสูงมากๆ คืออย่างเรือนนี้มันมีความพิเศษเยอะมาก อย่างแรกเลยอะค่ะ คือตัววัสดุ คือวัสดุของมันอะค่ะทำมาจากทันทาลัม ซึ่งเป็นวัสดุที่ทำให้แบบผลิตยากมากๆ คือตัวเคสอะมันจะไม่ใช่สีแบบออก steel สีอ่อนๆ หรือสีดำเลยซะทีเดียว มันจะให้ feel แบบเทาควันบุหรี่ ก็คือเคสของคุณก็จะได้สีที่ค่อนข้างพิเศษมากๆเลย คืออย่างที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องของกลไก ด้วยความที่คุณ FP Journe เนี่ยเขาชอบวัสดุแบบทองมากๆ เพราะฉะนั้นตัวกลไกของเขาอะค่ะ ถ้าพลิกมาดูด้านหลังก็คือจะเห็นเป็นแบบ คือเป็นวัสดุที่ทำมาจาก pink gold ทั้งหมดเลย ก็คือมันให้ความรู้สึกแบบ เฮ้ยวันหนึ่งคุณพลิกออกมาเห็นข้างหลังรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบพิเศษกว่าแบบ movement ที่คุณเห็นทั่วไปเลยนะ แล้วก็เรื่องที่ 3 เนี่ยค่ะ สุดท้ายเราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือตัวหน้าปัดสีน้ำเงินของ FP Journe คือหน้าปัดอันเนี้ยมันมีการเคลือบหลายรอบมาก ๆ ที่จะได้สีที่แบบใช่แล้วก็เป็นสีที่เขาต้องการ คือการเคลือบหลายรอบเนี้ยมันจาก FP Journe เองเลยเขาบอกว่าเป็นหน้าปัดที่ผลิตยากมาก ๆ ถ้าอันไหนที่ไม่ผ่าน standard ของเขาเขาก็คือจะไม่เอาเลย หมายความว่าแบบจะได้shade of blue หรือสีน้ำเงินที่พิเศษมาก ๆ ที่ไม่มีใครเหมือน แล้วก็ไม่เหมือนใครเลยจริง ๆ ก็ใครที่ยังไม่เคยยลโฉม FP Journe เรือนนี้ก็ อยากให้ลองไปดูนะคะว่าเฮ้ยตัวเฉดของสีน้ำเงินอันเนี้ยมันจะแตกต่างกับเฉดน้ำเงินอื่น ๆ ยังไง ส่วนเล่ามาขนาดนี้แล้วอ่ะมีความพิเศษเยอะแยะมาก แน่นอนว่าราคาก็ต้องพิเศษเหมือนกัน ด้วยความที่มันมี high demand มาก ๆ แล้วก็ FP Journe เนี่ยได้รับปิดรับออเดอร์แล้วก็ปิดรับ waiting list ไปเรียบร้อย เพราะฉะนั้นมือหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 800,000 ส่วนมือ 2 ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปสูงมากอยู่ที่1ล้าน5เลยทีเดียว ถือเป็นอีกเรือนที่น่าสนใจแล้วก็น่ามองมาก ๆ เห็นใครใส่ก็ต้องแบบทักแล้วว่า เฮ้ยแบบ FP Journe คือมันมีความเจ๋ง มีความ cool แล้วก็มีเอกลักษณ์ ก็เป็นอีกเรือนที่แนะนำมาก ๆ เลยค่ะ มาต่อกันที่เรือนที่ 8 นะคะ แบรนด์สัญชาติเยอรมันกันบ้าง คือถ้าเราพูดถึงสัญชาติเยอรมันเนี่ย แบรนด์ที่เทียบเท่าแบบระดับเดียวกับ Patek กับ AP ก็จะหนีไม่พ้น A. Lange เลย คือ A. Lange เนี่ยค่ะ รุ่นที่เราจะเลือกมาวันนี้ก็คือ A. Lange Saxonia Thin Copper Blue ความพิเศษมันมียังไง คือ A. Lange เนี่ย ถ้าหลายๆคนแบบรู้จักมันจริงๆนะ มันมาจากหมู่บ้านเยอรมันที่เรียกว่ากราชูเต้ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีความเชี่ยวชาญในการผลิตนาฬิกาสูงมากสำหรับวัสดุของตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นวัสดุทองคำขาวของตัวเรือน ส่วนความพิเศษของมันเนี่ยที่มากๆจริงๆอยู่ที่หน้าปัด ความพิเศษเนี้ยมันทำให้มายแบบชอบเรือนนี้เป็นแบบเรือนที่ชอบที่สุดใน 10 เรือนที่พูดมาเลยนะ คือวิธีการผลิตเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่า process หรือกระบวนการผลิตที่เรียกว่า copper blue ก็คือชื่อรุ่นของมันเลย วิธีการผลิตเนี่ยเป็นวิธีการผลิตที่ผลิตยากมาก แล้วก็ใช้เวลานานมาก มันคือการแบบหลอมสสารแบบซิลิก้ากับ copper dioxide แบบสักอย่าง whatever แต่คือเรื่องของเรื่องคือมันหลอมรวมกันแล้วอะมันให้ความรู้สึกที่พิเศษมากเป็นหน้าปัดสีน้ำเงิน แล้วก็มีโปรยแบบความระยิบระยับเหมือนแบบคืนเดือนมืดที่มีดาวอยู่เต็มท้องฟ้ามาอยู่ในแบบหน้าปัดของคุณเลย ก็คือรู้สึกว่ามันพิเศษมากๆเลยนะสำหรับตรงเนี้ยมันแบบให้ look เหมือนหิน aventurine ที่เขาแบบเป็นหินตามธรรมชาติเป็นหินแร่ที่แบบมีมิติน่าสนใจมาก ส่วนตัว look and feel อะค่ะ มันเป็น dress watch เนาะอย่างที่รู้กัน แล้วก็มันมีความเนี้ยบ แต่ว่ามันก็เหมาะได้กับแบบลุคแบบ casual ก็ได้หรือลุคสุภาพก็ได้ ส่วนตัวราคาเนี่ยค่ะ มือหนึ่งเนี่ยค่ะ จะอยู่ที่ 760,000ส่วนมือสองนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 620,000ค่ะ มาต่อกันที่เรือนที่ 9 นะคะ ตัวที่ฮอตฮิตมาก ๆ เลยก็คือ Patek Philippe Nautilus นั่นเอง ตัวนี้อย่างที่บอกว่าฮอตฮิตมาก ๆ ก็คือไม่สามารถแบบเดินเข้าช็อปแล้วก็ซื้อได้เลยเนาะหลาย ๆ คนก็คือต้องหันมาเล่นเป็นมือสองแทน ส่วนตัวของดีไซน์อะค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันมีความเป็นเอกลักษณ์สูงมาก คือ watchmaker ที่ออกแบบเรือนนี้เขาชื่อว่า Gerald Genta ซึ่ง Gerald Genta เนี่ยตอนที่เขาออกแบบเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเรือดำน้ำ Nautilus ชื่อรุ่นนี้ก็เลยเรียกว่า Nautilus นั่นเอง ก็เลยจะเห็นว่าหน้าปัดของ Patek Philippe Nautilus เนี่ยจะมีความโค้งมน แล้วก็จะมีหูเหมือนหน้าต่างเรือดำน้ำ ก็จะเป็น detail เล็กๆที่ Gerald Genta เขาใส่ขึ้นมา แล้วก็ทำให้เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้มาจนถึงทุกวันนี้นะ ส่วนตัวหน้าปัดเนี่ยค่ะ ตัวสีน้ำเงินมันเป็นสี deep blue ก็คือเหมือนทะเลน้ำลึกเลย และบวกกับว่ามันมาพร้อมกับลายขวาง หรือว่าที่เรียกว่า garage door ทำให้หน้าปัดเนี้ยมันมีมิติแล้วก็มีลูกเล่นมี texture ที่น่าสนใจสำหรับแบบสีน้ำเงินที่มาพร้อมกับรุ่นนี้มาก ๆ เลย ส่วน look and feel ของมันเนี่ยค่ะ ก็จะให้ความรู้สึกเนี้ยบแล้วก็เรียบหรู ถึงแม้ว่ามันจะเป็น sport watch นะ แต่ว่ามันก็สามารถ match กับแบบลุคสุภาพได้สบาย ๆ เลย ส่วนตัวราคาเนี่ยค่ะ มือหนึ่งอยู่ที่ 980,000แต่อย่างที่บอกด้วยความที่มันแบบฮอตฮิตและเป็นที่ต้องการมาก ๆ เลย เพราะฉะนั้นมือสองเนี่ยราคาก็จะพุ่งขึ้นสูงไปอย่างมากเลย ก็จะอยู่ที่ประมาณ1ล้าน9ถึง2ล้านเลยค่ะ ถือว่าเป็นนาฬิการุ่นที่สวยงามแต่ว่าหายากมาก ๆ อีกหนึ่งเรือนเลยทีเดียว มาถึงเรือนสุดท้ายนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะพูดถึงนาฬิกาหน้าปัดสีน้ำเงินเนี่ยมา 9 เรือนแล้ว ตอนนี้มาอยากให้ทุกคนหลับตาค่ะ แล้วก็ลองนึกถึงนาฬิกาหน้าปัดสีน้ำเงินสักหนึ่งเรือน เชื่อว่า AP จะเป็นหนึ่งในนั้น ซึ่ง AP Royal Oak เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็น first luxury sport watch ทำไมถึงมันถึงเป็น first luxury sport watch ก็คือจริงๆ แล้วอ่ะในสมัยก่อนมันจะมีแค่ dress watch ที่แบบดู classy แล้วก็เรียบหรูไปเลย แล้วก็เป็น segment ที่เป็น sport watch ก็คือราคาก็จะแบบลดหลั่นลงมาหน่อย แล้วก็ดูแบบบึกบึนแมนๆ ลุยๆ กว่า ทีเนี้ย AP อ่ะเขาเป็นคนเปิด segment แรกของ luxury sport watch ที่ทำให้ตัว sport watch อะมันดูเรียบหรูแล้วก็มีราคาขึ้นมาสำหรับความโดดเด่นของเรือนนี้ค่ะอยู่ที่หน้าปัด อย่างที่เห็นนะคะ หน้าปัดก็จะเป็นทรงแปดเหลี่ยม แล้วมากไปกว่านั้นค่ะ ตัวในหน้าปัดเนี่ยมันจะมีdetail ก็คือ texture ที่เขาแกะสลักเป็นลายสี่เหลี่ยมเล็กๆทำให้สีน้ำเงินของตัวนี้มันมี texture ที่มีมิติแล้วก็มีความน่าสนใจ ส่วน look and feel ของมันเนี่ยค่ะ มันจะมีความดูแบบโบ มีความแข็งแรงหน่อยดีไซน์ก็จะเป็นดีไซน์ที่ New Gen ค่อนข้างชอบทำให้ตัวนี้มันได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย ส่วนราคานะคะ มือหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 580,000ส่วนมือ2เนี่ยค่ะ ราคาก็จะพุ่งขึ้นอยู่ประมาณ 1 ล้านบาทเลยทีเดียว ถือว่าเป็นนาฬิกาอีกหนึ่งเรือนที่มีความสวยงาม คลาสสิก มีเอกลักษณ์ แล้วก็match ง่ายมากๆ เหมาะสำหรับ New Gen มากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนาฬิกาหน้าปัดสีน้ำเงินที่ไมค์เลือกมา 10 เรือนวันนี้ ชอบเรือนไหนก็บอกไมค์ไว้ด้วยนะคะ ส่วนมีเรือนไหนที่เป็นเรือนโปรดของคุณที่ไมค์ยังไม่ได้พูดถึง และเป็นหน้าปัดสีน้ำเงินเนี่ยก็บอกไมค์ไว้ด้วยได้เลยเดี๋ยวไมค์จะมาตามอ่านนะ ส่วนคราวหน้าไมค์จะมาพูดถึงนาฬิกาในแง่มุมไหนอีกอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามกันด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ